บัตรสมาชิก Medileen นะคะ สามารถลด 1,500 บาทนะคะ ลดได้ 5%สำหรับสินค้าทุกอย่างที่อยู่ภายใต้แบรนด์ Medileen นะคะและไม่เพียงเท่านั้นนะคะ คือเวลาที่ เดือนต่างๆเนี่ยจะมีโปรโมชั่น เช่นสมมุติว่าเดือนนี้สมาชิก Medileen ผู้ถือบัตรเท่านั้นสามารถซื้อ เวโรนิก้าได้ในราคานี้ แต่คนอื่นต้องซื้อราคาเต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยบัตรสมาชิกเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีเพราะว่า Medileen ทำมาเพื่อ keep ลูกค้าเก่าโดยตรงนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเก่าได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าลูกค้าทั่วๆไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยจำเป็นมากๆที่ควรจะมี แล้วก็ยังมีแบบสิทธิพิเศษอื่นๆอย่างเช่น ช่วงนี้แจกของเป็นสำหรับลูกค้า Medileen เท่านั้น ซื้อสินค้าได้ราคาพิเศษ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าณเวลาที่ตอนนั้นที่เราประชุมเรื่องนี้กันนะคะ ก็คือเราตกลงไว้ว่าเราทำบัตรนี้ออกมาเพื่อต้องการ keep ลูกค้าโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถือบัตรเนี่ยคือลูกค้าเก่าเราจะได้สิทธิพิเศษเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าในอนาคตเนี้ยถ้าเกิดว่าเปิด Medileen ที่กำลังสร้างอยู่นะคะ คือเป็นแบบโชว์รูมใหญ่ใช่ไหมคะ ตรวจสภาพผิวได้ คนที่ถือบัตรสมาชิกเนี่ยสามารถเข้ามาตรวจสภาพผิวได้ และในอนาคต Medileen มีโครงการจะทำทรีทเมนต์นะคะ เหมือนแบบเป็นศูนย์ทรีทเมนต์ผิวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมีความปลอดภัยนำเข้าจากเมืองนอกทั้งหมดอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยลูกค้าของ Medileen เนี่ยอาจจะมี ราคาพิเศษหรือว่า อาจจะให้ทดลองทำบางอย่างฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นบัตรสมาชิกเนี่ยมันค่อนข้าง ครอบคลุมในหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในเครือของ Medileen ทั้งหมด เพราะฉะนั้นการถือบัตรถือว่ามีสิทธิพิเศษเยอะมาก ๆ นะคะ แต่ว่า จะเป็นอะไรมากบางทีเนี่ยพูดตอนนี้เนี่ยแล้วในอนาคตถ้ามันคลาดเคลื่อนเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไว้ได้เลยว่ายังไงก็พิเศษกว่าคนไม่มีบัตรแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำนะคะ และเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะหมดโปรโมชั่นบัตรสมาชิกแล้วนะคะ